รัฐบาลก็ชั่วโมงนี้ก็มีความแข็งแกร่ง ไม่มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีแน่นอน นะครับและด้วยความแข็งแกร่งนี้เองเนี่ยก็จะทำให้คุณยิ่งลักษณ์กลับประเทศไทยนะครับมันจะสัมพันธ์กันแบบนี้ครับมองอีกมุมหนึ่งนะคุณยิ่งลักษณ์กลับมาเนี่ยคะแนนความสงสารก็อาจจะเพิ่มก็ได้เราอย่าไปมองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยขอโทษนะครับเขาไม่มีมือมีเท้าชั่วโมงนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาไม่กลัวใครทั้งนั้นแหละเพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่เอาผมคุณจะเอาใครอ่ะ คุณจะเอาพวกสีส้มเหรอพวกสีส้มล้มล้างนะคุณยอมเหรอ ก้าวไกลต่อให้ได้สองร้อยก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลขณะที่เพื่อไทยเนี่ยเราต้องอ่านเขาใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาขอเป็นที่หนึ่งในผู้แพ้ขณะที่ก้าวไกล นะครับตอนนี้ไม่หวังพึ่งคนอื่นแล้วนะครับอัตตหิอัตโนนาโถ นะครับเล่นแบบแก่นพุทธศาสนากันไปเลย นะครับถ้าจะเป็นรัฐบาลก็พรรคเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องไปขอร้องใครจะได้ไม่ต้องไปซาลังเฮโยกับคุณหมอชลน่านกันอีกรอบนึง
สวัสดีค่ะอาจารย์ธนพรคะ
ครับผมสวัสดีครับคุณนันครับสวัสดีครับครับ
อาจารย์บอกว่ากลับภายในปีนี้แหละแต่อาจารย์บอกว่าคุณทวีทำงานได้เลยเวลาเหลือน้อยใช้สอยประหยัดและอาจารย์ก็บอกว่า
ฮะ ครับ ใช่ครับ
ปรับครมเนี่ยไม่น่าจะมีในเร็วๆนี้ถ้าจะปรับก็น่าจะแบบสามเดือนไปแล้ว
ครับ ใช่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 ครับถูกต้องครับโน่นแหละครับต้องรอหลังพฤษภาไปแล้วนั่นแหละครับก็ถึงค่อยคิดจะปรับกัน
ปรับให้หน้าตาเป็นยังไงคะการปรับครมตรงคุณยิ่งลักษณ์กลับ
ครับผม เอาหลักยืนที่หนึ่งนะครับไม่มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีแน่นอนนะครับประเด็นที่สองเนี่ยการปรับครม.เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ มีแนวโน้มนะครับที่จะเป็นการปรับเล็ก นะครับคำว่าปรับเล็กก็คือว่าประเด็นที่หนึ่งนะครับก็ซ่อมสองเก้าอี้ที่ยังว่างอยู่ นะครับประเด็นที่สองเนี่ยก็จะยังไม่มีการเปลี่ยนโครงสร้างพรรคร่วมรัฐบาล นะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของสปกเนี่ยซึ่งกลายเป็นอ่าเขาเรียกชนวนระเบิดนะครับชนวนสังหารของพรรค พลังประชารัฐเนี่ยก็สงบศึกกันชั่วคราว นะครับเพราะว่าก็มีการไปจัดอีเวนต์กันที่ทำเนียบรัฐบาลปลัดกระทรวงสองกระทรวงมานั่งหัวโต๊ะคุยกันก็ ทำประหนึ่งเหมือนว่าเรื่องจะจบแต่จริงๆเนี่ยมันไม่จบหรอกครับคุณนันแต่ว่าเรื่องประหนึ่งว่าจะจบ เหตุที่มันต้องจบก็เพราะว่าพวกสีส้มเนี่ยเขาจะยื่นเปิดอาเปิดอภิปรายเดือนเมษายนนี้ ถ้าขืนปล่อยให้ยืดเยื้อ ให้พวกสีส้มเอาเรื่องนี้ไปอภิปรายได้ คุณพัชรวาทก็จะตอบไปทางหนึ่งคุณธรรมนัสก็จะตอบไปทางหนึ่งกระแสสังคมก็จะลุมด่าพลังประชารัฐ แล้วสุดท้ายคุณเศรษฐาก็ต้องตัดไส้ติ่งตรงนี้ออกไปพลังประชารัฐก็รู้เกมนี้ครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาวางเกมให้เรื่องนี้มันยุ่งอยู่แล้ว นะครับคือการเอากรมแผนที่ทหารเนี่ยมาขีดเส้นอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมันทำให้เรื่องนี้เนี่ย มันไม่จบ พอมันไม่จบนะครับด้อมส้มเขาเปิดอภิปรายรัฐมนตรีสองคนพรรคเดียวกันแต่คนละพวกตอบกันไปคนละทางสังคมก็รุมด่าพอสังคมก็รุมด่าก็กดดันเกิดกระแสกดดันให้นายกต้องตัดสินใจทางใดทางหนึ่ง แน่นอนว่านายกนะครับก็ต้อง ตัดออกนะครับไม่งั้นแล้วเดี๋ยวก็ลามมาถึงรัฐบาล แล้วถ้าคุณนันจำได้นะครับช่วงช่วงหาเสียงเนี่ยจำวลีนี้ได้ไหมครับดูหน้าดิฉันไว้เลยหน้าอย่างนี้เหรอจะเอาคนที่ก่อการรัฐประหารมาร่วมรัฐบาล นี่แหละครับเป็นจังหวะที่นายน้อยแหละครับจะได้เอาพรรคพลังประชารัฐออกจากเสี้ยนตำเท้าออกไปสักที นะครับเพราะลุงท่านหนึ่งก็ออกจากการเมืองไปแล้วก็เหลือลุงอีกท่านหนึ่ง ก็อาศัยจังหวะนี้แหละแต่เกมนี้เนี่ยพลังประชารัฐเขาถึงต้องรีบปรับเกมไงฮะ นะครับเพราะฉะนั้นการปรับครม.ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมเชื่อว่าจะยังไม่ใช่การปรับใหญ่ในความหมายของผม นะครับแต่แน่นอนว่าถ้าด้อมส้มเขาทำได้ดีนะ นะครับพลังประชารัฐก็จะเป็นพรรคที่จะต้องถูกเขี่ยออกไป นะครับแล้วประชาธิปัตย์ก็จะเข้ามานะครับในส่วนของพรรคเพื่อไทยอันนี้ผมฟันธงไว้ล่วงหน้าอีกนะครับ รัฐมนตรีที่เก้าอี้เหนียวที่สุดก็คือสุทินคลังแสง นะครับเพราะว่าคุณสุทินเนี่ยผู้นำเหล่าทัพ happy มาก นะครับอันนี้ผมต้องเรียนเลยว่าใครจะมาปล่อยข่าวว่าเอ๊ะคุณเศรษฐาจะไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเองเนี่ยนะครับไม่มีความจำเป็น นะครับคราวนี้ถามว่าแล้ว รัฐมนตรีคลังล่ะจะอยู่ได้ไหมรัฐมนตรีคลังก็ยังอยู่ได้ นะครับเพราะแน่นอนว่าถ้าคุณเศรษฐาต้องการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยยังไงก็ต้องควบรัฐมนตรีคลัง นะครับแล้วในความสำคัญนะครับในการบริหารเศรษฐกิจเนี่ยเวลาเราจะเสนอเรื่องเข้าครม.เป็นโครงการด้านเศรษฐกิจเนี่ย มันจะต้องมีความเห็นกระทรวงการคลังประกอบเสมอ ถ้านายกรัฐมนตรีไม่นั่งควบคลังเองเดี๋ยวมีความเห็นอะไรเพี้ยนๆประหลาดๆนะครับเดี๋ยวก็ทำไม่ได้ นะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนนะครับว่านโยบายที่คุณเศรษฐาต้องการจะสร้างชื่อให้คนไทยจดจำเนี่ยก็คือนโยบายทางด้านเศรษฐกิจแล้วแน่นอนว่ากระทรวงการคลังก็จะเป็น player ที่สำคัญ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ความเห็นหรือแม้กระทั่งการ การันตีในเรื่องการกู้เงิน นะครับเมกะโปรเจกต์ต่างๆที่กระทรวงคมนาคมหรือกระทรวงอื่นๆของพรรคเพื่อไทยกำลังจะเสนอมาเนี่ย ล้วนแต่ต้องการการ support จากกระทรวงการคลังทั้งสิ้น นะครับและแน่นอนครับประเด็นสุดท้ายนะครับอีกอีกประมาณสักไม่เกินปีครึ่งผู้ว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านนี้ก็จะหมดวาระ นะครับบอร์ดแบงก์ชาติก็กำลังจะหมดวาระ แล้วรัฐมนตรีคลังเท่านั้นแหละครับที่จะเป็นคน จัดหาบุคลากรในการมาดำรงตำแหน่งพวกนี้ นะครับเพราะนั้นจึงเป็นความจำเป็นที่นายกก็จะต้องควบกระทรวงการคลังต่อไป นะครับส่วนพรรคส่วนพรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับ ผมก็เรียนก่อนเลยว่าผมการันตีเก้าอี้ได้คนเดียวนะครับคือสุทินคลังแสงนะครับ คือสองเก้าอี้นี่แหละครับก็จะอยู่ที่ว่าพลังประชารัฐเนี่ยนะครับจะแก้ปัญหาสปก.ได้เด็ดขาดหรือไม่ นะครับถ้าแก้ไม่เด็ดขาดนะครับประชาธิปัตย์ก็เข้ามานะครับส่วนเก้าอี้ที่อีกหนึ่งเก้าอี้ก็โดนพรรคเพื่อไทยยึดไป นะครับซึ่งเพื่อไทยก็เท่ากับได้เก้าอี้เพิ่มมาอีกหนึ่งเก้าอี้ นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยพลังประชารัฐชั่วโมงนี้เนี่ยทำยังไงก็ได้นะครับให้เรื่องสปก.มันจบให้เร็ว
อืม
นะครับเพราะวันนี้นะครับผมเรียนว่าที่ดูเหมือนจบแต่จริงๆมันไม่จบ นะครับถ้าใครอยู่ในวงการที่ดินเนี่ยจะรู้ว่าแผนที่วันแมปอะไรที่บอกว่าเป็นทางออกเนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันไม่มีสภาพบังคับทางกฎหมาย นะครับเพราะว่าแต่ละกรมแต่ละกระทรวงเนี่ยนะครับเขาก็มีกฎหมายที่เขาถือใช้งานอยู่ นะครับดังนั้นการจะไปเปลี่ยนนะครับแผนที่นะครับซึ่งต้องทำเป็นพระราชกฤษฎีกาเนี่ยมันต้องมีการแก้ไข ถ้าหน่วยงานเจ้าของเรื่องเขาไม่แก้ไขแนวเขตมันก็แก้ไม่ได้ นะครับมันต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย กรณีวันแมปเนี่ยนะครับที่เอามาแถลงข่าวจัดอีเวนต์กันที่ทำเนียบเนี่ยมันจึงเป็นการเขาเรียกว่า จะเป็นอีเวนต์ในทางการเมือง นะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ถ้ายังแก้เบ็ดเสร็จไม่ได้เนี่ยนะครับแล้วก้าวไกลเขาอภิปรายดีๆเนี่ยพลังประชารัฐก็ถูกเขี่ยออกนะครับ
เพราะฉะนั้นสองเก้าอี้ที่อาจจะสะเทือนเนี่ยก็คือกระทรวงทรัพย์กับกระทรวงเกษตร
ครับ อ๋อแน่นอนฮะแล้วมีอีกสองเก้าอี้ที่ยังว่างอยู่ไงครับ
อ่า
ใช่ไหมครับ
สอง
ซึ่งกระทรวงทรัพยากรแล้วก็กระทรวงเกษตรเนี่ยมันก็เป็นกระทรวงที่ใครๆก็อยากได้ ใช่ไหมฮะเพราะเป็นกระทรวงที่มีบทบาทนะครับในการสร้างผลงานให้กับรัฐบาลมาทุกยุคทุกสมัย
อืม
นะครับอันนี้ผมผมพยายามพูดในเรื่องดีๆนะจริงๆมันก็มีเรื่องลึกลับซับซ้อนนะครับเรื่องผลประโยชน์เรื่องหมูเถื่อนเรื่องอะไรต่างๆที่เราก็ทราบกันอยู่ นะครับก็ไม่อยากจะพูดให้มันเป็นในแง่ร้ายแต่เอาเป็นว่าสองกระทรวงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าว่างลงเนี่ยรับรองว่าโอ้โหปรับได้อีกเป็นหลายสิบเก้าอี้นะฮะสบายครับมีเก้าอี้ให้หมุนเยอะแยะนะครับ
อ่ะอันนั้นเป็น
ครับ
มิติของการปรับครมที่
ครับผม
ขึ้นก็ไม่ได้ไม่ได้สะเทือนพรรคหลักอย่างพรรคเพื่อไทย
อ๋อไม่มีครับไม่มีผมผมเรียนเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยต่อให้ปรับครม.อีกกี่รอบเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำให้การเมืองมันมีเกิดเกิดแรงกระเพื่อมนะครับเพราะว่าโครงสร้างของพรรครัฐบาลเนี่ยนะครับจะเป็นประชาธิปัตย์เข้าพลังประชารัฐออกเนี่ยก็คือโครงสร้างเดียวกัน นะครับพลังประชารัฐไปเป็นฝ่ายค้านก็ทำงานกับพรรคก้าวไกลไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะเพราะปลาคนละน้ำกัน นะครับเพราะนั้นเราก็จะได้เห็นว่าไม่ไม่ไม่ว่าจะเอาพรรคไหนเข้ามาร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับโครงสร้างทางการเมืองก็ไม่ได้เปลี่ยน
อืม
นะครับเพราะนั้นใครก็ตามที่เป็นห่วงเป็นใยว่าเอ้ยจะทำให้เกิดวิกฤตกับรัฐบาลอันนี้ต้องบอกว่าไม่จริงฮะ รัฐบาลก็ชั่วโมงนี้ก็มีความแข็งแกร่ง นะครับและด้วยความแข็งแกร่งนี้เองเนี่ยก็จะทำให้คุณยิ่งลักษณ์กลับประเทศไทยนะครับมันจะสัมพันธ์กันแบบนี้ครับพวกที่ด่านายใหญ่พวกที่ด่านายกปูเนี่ยคำถามคือว่าทำไมคุณจะไปเอาพวกล้มล้างกลับมาเป็นรัฐบาลเหรอ
อืม
ใช่ไหมฮะ ก็ตอนนี้คุณมีทางเลือกอยู่แค่นี้ ใช่ไหมครับถ้าถ้าคุณเป็นคนที่เกลียดพวกล้มล้างอ้าวคุณจะเอาพวกล้มล้างกลับมาเป็นรัฐบาลหรือไงใช่ไหมฮะเพราะนั้นคุณก็ต้องทนอยู่กับนายใหญ่กับกับนายน้อยคนอยู่กับนายกปูไปอย่างนี้แหละ นะครับเพราะอีกพวกหนึ่งเป็นพวกล้มล้างไงใช่ไหมฮะซึ่งคุณก็ไม่เอา คุณไม่เอาก็ต้องทนนะก็รับสภาพไป นะครับด้วยเหตุนี้นะครับผมถึงบอกว่ารัฐบาลนี้มีเส้นนะครับ คำถามก็คือว่าอ้าวจะเรียกมันว่าระบบอภิสิทธิ์ชนโน่นนี่นั่นอ้าวและอภิสิทธิ์ชนแล้วไงสนแคร์ทำไมตอนนี้มีอำนาจคือผมพูดอย่างนี้เนี่ยผมทราบว่าหลายคนก็อาจจะบอกเฮ้ยอาจารย์จ้าแปพูดเกินไปแต่คำถามคือว่าเฮ้ยและไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันไม่จริงเหรอ
อาจารย์ค่ะถ้าทำแบบนั้นอีกคนหนึ่งเนี่ยเลือกตั้งข้างหน้าไม่สูญพันธุ์เหรอคะไม่
ใช่ไหมฮะ ฮะ ครับ ไม่เป็นไรฮะยังไม่ต้องถึงเลือกตั้งครั้งหน้าวันนี้เอาคุณยิ่งลักษณ์กลับมาก่อน มองอีกมุมหนึ่งนะคุณยิ่งลักษณ์กลับมาเนี่ยคะแนนความสงสารก็อาจจะเพิ่มก็ได้นะครับเราคือเรา เราคือเราเราอย่าไปมองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยขอโทษนะครับเขาไม่มีมือมีเท้า นะครับจะบอกว่าเขาไม่มีทีเด็ดเลยอะไรอะไรเลยเนี่ยก็ครั้งที่แล้วเนี่ย นะครับเขาก็แพ้ก้าวไกลไปสิบเสียง แน่นอนว่าเขาตั้งเป้าจะแลนสไลด์นะครับแต่คะแนนออกมาเนี่ยเขาก็แพ้ก้าวไกลไปสิบเสียงไม่ได้แพ้หลุดลุ่ยแบบโอ้ยห่างกันห้าหกสิบเสียงเจ็ดสิบเสียงที่ไหนล่ะ ใช่ไหมฮะเพราะนั้นมันก็ เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาก็อยากจะเขาเขาก็มองในแง่ดีได้นะครับว่าเฮ้ยยิ่งนายกปูกลับมานี่แหละโอ้ เอฟ ซี ของนายกปูก็ธรรมดาที่ไหนล่ะ ใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยเขาก็เขาก็มีมือมีเท้าเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าชั่วโมงนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาไม่กลัวใครทั้งนั้นแหละเพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่เอาผมคุณจะเอาใครอ่ะ คุณจะเอาพวกสีส้มเหรอพวกสีส้มล้มล้างนะคุณยอมเหรอคุณเอาเหรอใช่ไหมฮะ
อ่ะ
ครับ
แต่เลือกครั้งหน้าเนี่ยสมมุติว่าถ้าสี่ปีข้างหน้าเนี่ยมี new voter ขึ้นมาอีกไม่รู้กี่ล้านนะคะ
ครับ ครับ ฮะ ฮะ
นี่ขนาด
ครับ
ณขนาดนี้ยังเท่าเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ยังแพ้ก้าวไกลแล้วเลยอีกสี่ปี
ใช่
voter ขึ้นมาทุกปี
คำ ฮะคำถามมันคือว่าก้าวไกลจะได้เกินสองร้อยห้าสิบหรือเปล่าล่ะ
หลาย
ใช่ไหมครับก้าวไกลต่อให้ได้สองร้อยก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล นะครับเพราะสสมีห้าร้อย นะครับคุณจะเป็นรัฐบาลได้คุณก็ต้องได้เกินสองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมฮะแล้วถ้าใครจำได้นะครับผมเนี่ยเป็นคนพูดเรื่องนี้คนแรกแล้วก็คนเดียวด้วย ว่าถ้าก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลเนี่ยจะต้องได้เกินสองร้อยห้าสิบ คุณพิธาหลังจากคดี ไอ ที วี ให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์ช่องสาม ก็พูดเหมือนผมนี่แหละ ว่าวันนี้ก้าวไกลตั้งเป้าที่สองร้อยห้าสิบ คุณพิธาทราบดีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็ทราบดีคุณชัยธวัฒน์ถึงกลับไปพูดที่บางแคบอกว่าเรามาไกลเกินกว่าจะเป็นผู้แพ้ นะครับพูดตรงว่าการวิเคราะห์ทางการเมืองของก้าวไกลกับผมเนี่ยนะครับ มันก็อ่านตัวเลขเหมือนเหมือนกันคือคณิตศาสตร์มันมีอยู่แค่นี้ไงครับคุณนันสสมีห้าร้อย
คือไม่ต้องไปหวังพรรคอื่นมารวม
ถูกครับขณะที่เพื่อไทยเนี่ยเราต้องอ่านเขาใหม่นะครับ เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะแลนเขาจะแลนสไลด์สามร้อยเท่าไหร่นะตอนที่เลือกตั้งเขาบอกเขาจะต้องได้สามร้อยไม่ฮะสามร้อย
สามร้อยเจ็ด
สิบสองเสียงหรืออะไรประมาณนั้นถ้าเราจำได้ ตอนนี้เนี่ยเขาขอเป็นที่หนึ่งในผู้แพ้ นะครับเป็นที่หนึ่งในผู้แพ้ทั้งหมดแต่ผู้แพ้ทั้งหมดมารวมกันได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบ เขาก็เป็นรัฐบาลได้ นะครับแล้วเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าให้ไปดูคำสัมภาษณ์ของคุณพิธาได้เลยก็พูดแบบเดียวกับผมเนี่ย นะครับถ้าบอกว่าผมวิเคราะห์ผิดคุณพิธาก็วิเคราะห์ผิดไปด้วย
อืม
นะครับซึ่งการที่ผมวิเคราะห์ผิดกับคุณพิธาวิเคราะห์ผิดเนี่ยนะครับ มันก็ทำมันมีผลไม่เหมือนกันนะ ของคุณพิธาถ้าได้ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบก็เป็นฝ่ายค้าน ถูกต้องไหมครับผมวิเคราะห์ผิดเนี่ยนะครับมันก็มันก็คือผิด ใช่ไหมฮะเพราะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับพรรคเขาแต่ผมแค่เอาตัวอย่างผมแค่เอาวิธีคิดมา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 แมทชิ่งกัน ให้เห็นว่าการอ่านสถานการณ์เมืองสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยผมกับแกนนำพรรคก้าวไกลก็อ่านเหมือนกันนะครับ
ในเมื่อตอนนี้ก้าวไกลเองเขาก็วางเป้าไว้แล้วเขาก็จะเดินตามเป้าหมายนะคะว่า
ครับ ครับ ฮะ
หวังสองร้อยห้า
ครับผม
ขึ้นไปเมื่อเป้าหมายเป็นเช่นนี้มันจะส่งผลกับการดำรงอยู่ของพรรคไหมคะจะถูกยุบไหมคะเพราะยังคาเรื่องนี้อยู่
ครับ ครับ อ๋อเขาโดนยุบอยู่แล้วฮะแต่การโดนยุบก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนี่ครับ ใช่ไหมฮะก็ไปจดเป็นพรรคก้าวไกลสุดสุดสุดขอบจักรวาลนะครับข้ามขอบฟ้าอะไรก็ได้นะครับ การปักธงทางความคิดของก้าวไกลเนี่ยจนคนที่เป็น เอฟ ซี เขาเนี่ยเขาไม่สนชื่อพรรคแล้ว นะครับจะชื่อพรรคอะไรก้าวไกลสุดขอบจักรวาลเขาก็เลือก นะครับเดี๋ยวคุณนันจะได้เห็นปราปรากฏการณ์สวสีส้มเนี่ยแหละนะครับก็จะได้เห็นเรื่องของปักธงทางความคิดแน่นอนว่าสวเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับก้าวไกลนะครับเพราะสวเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองไม่ได้ไม่ผิดกฎหมาย แต่คนซึ่งนะครับเขาเนี่ยมีความคิด เชิงก้าวหน้า นะครับเขาก็จะพร้อมใจหรือว่ามีคนจำนวนมากเนี่ยนะครับมาสมัครเป็นสวนะครับด้วยความคิดแบบเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมายนี่แหละนะครับก็จะได้สวที่มีคุณลักษณะเดียวกับสสก้าวไกล นะครับผมถึงได้บอกว่านี่แหละคือผลของการปักธงความคิด นะครับถ้าถ้าเราคิดว่าการปักธงความคิดอย่างก้าวไกลมันไม่มีจริงอะนะครับทำไม ทำไมฝ่ายทหารถึงจะต้องตอบโต้ด้วยการเปิดหลักสูตรมินิวปอ ใช่ไหมฮะกองทัพก็ต้องการปักธงความคิดกับคนรุ่นใหม่เหมือนกัน นะครับเพราะนั้นผมก็ถึงจะเรียนว่า การต่อสู้ของทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ การที่จะได้ชัยชนะพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นที่หนึ่ง เขาขอเป็นที่หนึ่งในบรรดาผู้แพ้แต่ขอให้ได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบนะครับรวมกันให้ได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบขณะที่ก้าวไกล นะครับตอนนี้ไม่หวังพึ่งคนอื่นแล้วนะครับอัตหิอัตโนนาโถ นะครับเล่นแบบแก่นพุทธศาสนากันไปเลย นะครับถ้าจะเป็นรัฐบาลก็พรรคเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องไปขอร้องใครจะได้ไม่ต้องไปซาลังเฮโยกับคุณหมอชลน่านกันอีกรอบนึง นะครับกลายเป็นมวยล้มก็ก็ก็ต้องเป็นมีการถอดบทเรียนนะครับ
อาจารย์คะแล้วต่อให้ระดับนำของพรรคก้าวไกลจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ครับ ฮะฮะ
อีกหนึ่งก็เหมือนจะหมดแล้วเลยนะคะก็
ฮะ อ๋อไม่มีปัญหาแล้วครับเราลองไปดูแถวสามเขาสินะครับคนที่ไม่ได้เป็นสสแต่เป็นครูใหญ่มีหลายคนนะครับลองไปดูก็ได้นะครับหน้าตาทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคได้หลายคน นะครับเอาผมเอ่ยนามเล่นๆก็ได้เอาอย่างอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดเนี่ยทำไมจะเป็นเลขาธิการพรรคไม่ได้ ใช่ไหมครับหรืออย่างอาจารย์วีรยุทธ์อย่างเงี้ยอาจารย์ต้นอย่างเงี้ยครูใหญ่ของพรรคก้าวไกลทำไมจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือจะเป็นผู้นำพรรคไม่ได้ นะครับอันนี้ผมยกแค่สองท่านนะจริงๆมียังมีอีกหลายท่านนะครับ นะครับแล้วแล้วถึงเวลาก็อาจจะมี คนซึ่งเราอาจจะไม่เคยเห็นหน้าเลยก็ได้ นะครับของแบบนี้เนี่ยนะครับในเมื่อปักธงทางความคิดแล้วเนี่ยนะครับมันก้าวข้ามเรื่องชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ไปแล้ว นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงได้เรียนว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับวันวันนี้เนี่ยก็ไม่มีทางเลือกไอ้ครั้นจะกลับมือไปจับมือกับก้าวไกลก็มันมาไกลเกินแล้ว แต่คำถามคือว่าเฮ้ยแล้วถ้าถึงวันที่พวกล้มล้างการปกครองจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยคน คนพวกนี้ก็ไม่เอา นะครับพูดง่ายๆถ้าชั่งน้ำหนักกันนะสลิมเนี่ยเกียรติสีส้มมากกว่าเกียรตินายใหญ่ นะครับยิ่งโครงสร้างอำนาจเดิมนะครับไม่ต้องพูดเลย นะครับยังไงสีส้มก็คือภัยคุกคามอันดับหนึ่งนะครับเพราะนั้นอะไรที่มองผ่านเลยไปได้มองมองข้ามไปได้เนี่ยเขามองข้ามกันไปหมดแล้วนะครับผมถึงบอกว่ารัฐบาลนี้มีเส้นไงแล้วไม่ต้องกลัวใครด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอขออธิบายท้ายคลิปเล็กน้อยที่อาจารย์บอก
ฮะ
พวกล้มล้างเนี่ยอันนี้อ้างอิงตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนาะ
ฮะ ใช่ครับอันนี้ตรงไปตรงมาครับจริงๆก็คือคือ มันถูกอำกันแล้วไงว่าพวกล้มล้างบ้างพวกอะไรนะอ่าเซาะอะไรบอลอะไรเซาะกล่อนบอลทำลายอะไรพวกนั้นมันก็คือพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับ
เดี๋ยวหาว่าเราไปใส่ร้ายป้ายสีไม่ได้ใส่ร้าย
ครับผม <laughs> จริงๆไม่ใช่ครับเป็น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 ศัพท์ที่ที่ที่เอามาพูดถึงกันนะครับ
นะ โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ธนพรอย่างยิ่ง
ครับผม ได้ครับยินดีครับ
นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ารบกวนใหม่ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
ครับผม ได้ครับกราบขอบพระคุณครับ